สัตว์ประหลาดยักษ์ที่ปรากฏตัวขึ้นในเมืองอายากาศที่สงบสุข ผมมินาโตะคัตสึมิกับอิซามิน้องชายได้ไอเทมพิเศษบางอย่างมาระหว่างหนีตาย
แข็งทื่อไปแล้วพี่คัตสึความเดิมตอนที่แล้วต้องใส่ feeling หน่อยเป็นต้นว่าไอเทมพิเศษส่องแสงแวบเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งแสงเฟี้ยวอะไรประมาณเนี้ย
งั้นเหรอเอาเป็นว่าพวกเราก็คือมนุษย์ยักษ์ที่ว่านั่นละ
แล้วพวกเราก็ปล่อยลำแสงปี๊ดแบบเท่บาดใจจนสัตว์ประหลาดระเบิดตุ้มกระจุยกระจายแล้วก็จบที่สู้ต่อไปนะสองพี่น้องประมาณนี้มั้ง
ไม่รวบรัดไปหน่อยเหรอนั่นน่ะ
เอาละ พี่คัตสึพร้อมหรือยัง
อิซามิห้ามฝืนเกินไปนะพวกเราแค่ลองพลังของตัวเองดูเท่านั้นน่ะ
ผมรู้แล้วล่ะนะ
ยอมให้เป็นสีพวกเรา
รุบ
決して絆を諦めないつながる重なる未来へウルトラマンルーブ君の笑顔それは希望君の勇気それは未来守らなきゃ全部宝物僕の声と君の声が重なり合えばきっと行ける乗り越えろどんな戦いだって何百回何千回何万回固く結んだ手で絶対離さないもっと強く羽ばたくための物語決して絆を諦めないこの瞬間起こった奇跡きっと嘘じゃない決して明日を諦めないつながる重なる未来へウルトラマンルー
ตอนที่สองสายสัมพันธ์พี่น้อง
空から落ちてきた宇宙人、その名はオメガ。地球人と心を響き合わせて戦う赤き勇者の物語。
大きくなれそうな気がする。
ウルトラマンオメガ。
ผมชื่อมินาโตะคัตสึมิ อยู่มาวันหนึ่งผมกับอิซามิน้องชาย เกิดจับพลัดจับผลูแปลงร่างกายเป็นมนุษย์ยักษ์ได้ขึ้นมา แต่พวกเรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตัวเองมีพลังอะไรกันบ้าง
ฮ่าตัวเบาหวิวเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งคึกสิก่อนอื่นมาลองทดสอบพลังดูทีละอย่างกันดีกว่า
เฮอหน้า
เฮ้ย
แค่ลองขยับร่างกายนิดๆหน่อยๆเอง
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยอันตรายอันตราย สุดยอดบินได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ฮึบ โอ้ ฉันก็บินได้แล้วเหมือนกันนะ
ยาฮู
เดี๋ยวสิจะบินไปถึงไหนของนายน่ะ
เพลินชะมัดเลยแฮะ
เฮ้ย รอเดี๋ยวก่อนสิ ได้ตัวแล้ว
ปล่อยผมสิปะท่อ
โอ๊ย เจ็บชะมัดเลย คึกอะไรนักหนาของนายเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
เอาเฮ้ย
เจ๋งชะมัดเลยแฮะพี่คัตสึเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า
แล้วนายจะถล่มภูเขาหาอะไรกันเนี่ย
แค่นี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
นายน่ะชอบคึกแล้วก็ลืมตัวแบบนี้ทุกทีเลย
อะไรเล่า กลับคืนร่างซะแล้ว อยู่ได้ราวๆ3 นาทีงั้นสินะ
ร่างกายทนได้แค่นั้นเหรอ
นี่เดี๋ยวลองคริสตัลไฟกันต่อเลยดีกว่า
เอ๊ะ
ยอมให้เป็นสีพวกเรารูป อ้าว ไงงั้นน่ะ แปลงร่างต่อเลยไม่ได้เหรอ
กว่าจะแปลงร่างครั้งต่อไปได้สงสัยคงต้องใช้เวลาน่ะ
โอ้
พ่อคะ อะไรคะเนี่ย
ประทับใจเลยใช่ไหม ขนาดพ่อยังกลัวพรสวรรค์ของตัวเองเลย อ่ะ เดี๋ยวสิทำอะไรน่ะ
คุณพ่อชอบเหลิงแบบนี้ทุกทีเลย
ก็ดีออกนี่ ผมเห็นแล้วผมชอบนะ เจ๋งจ้าบดีออก
พี่อีซา
นี่ลูกเข้าใจเซนส์ของพ่อด้วยเหรอ พ่อน่ะนะ มีความฝันอยากจะเปิดร้านกลางนิวยอร์กและสร้างแบรนด์อุชิโอมินาโตะให้ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก
เดี๋ยวถ้าพี่คัตสึมาเห็นต้องโกรธอีกแน่ๆเลย
อ๋อ เฮ้ย เคลียร์โกดังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรนะตะกี้ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเหรอ
พี่คัตสึ เห็นเมื่อคราวก่อนออกข่าวทีวีแล้ว
สิ่งมีชีวิตร่างยักษ์ทั้งสามที่ปรากฏตัวที่ไอเซนวันเดอร์แลนด์ ตัวจริงของสิ่งนั้นคืออะไรเกิดเป็นข้อสันนิษฐานต่างๆขึ้นมากมาย วันนี้เราจะไปพูดคุยกับประธานไอเซนเทคคุณไอเซนมาโกโตะกันค่ะ ครั้งนี้ลำบากเลยนะคะ
ผู้เผยแผ่ความรักและความดี ไอเซนมาโคโตะครับ ถึงจะเรียกสิ่งมีชีวิตร่างยักษ์แต่ผมแยกเป็น type รูปแบบมนุษย์ที่ดูมีสติปัญญาไปสองกับ type สัตว์ดุร้ายอีกหนึ่งตัวซึ่งไม่เหมือนกันครับ
คุณกำลังหมายถึง
ตัวที่ดุร้ายนั่นสำหรับผมเรียกมันว่าสัตว์ประหลาดครับ แล้วก็ type รูปร่างมนุษย์อีกสองตัว ผมขอเรียกว่า
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สิ่งมีชีวิตดุร้ายขนาดยักษ์ทั้ง3ตัวที่ปรากฏตัวที่เมืองอายากะ ดิฉันรายงานจากที่เกิดเหตุที่ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปค่ะ
สิ่งมีชีวิตดุร้ายขนาดยักษ์เหรอ
Ultraman Virtual Park on Roblox has been updated. Enjoy dioramas and attractions featuring Ultra Heroes. Complete all the attractions to get a special badge. Exclusive avatar items are available only here. Ultraman Virtual Park now live on Roblox.
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ทุกคนรอผมนานไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ผู้เผยแผ่ความรักและความดี ไอเซนมาโคโตะครับ ไอเซนมาโคโตะครับ ขอบคุณนะครับ จะ
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆเธอมีของดีอยู่กับตัวรู้หรือเปล่า ผมขอยืม พลังของเธอหน่อยนะ
ทำไมพวกเราถึงโดนเหมารวมเป็นสิ่งมีชีวิตดุร้ายไปด้วยเนี่ย
นี่สมิ เมื่อเช้าฉันมาลองคิดดูนะ พวกเราจะทำอะไรต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องพลังนั่นจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ทำไมถึงให้คนอื่นรู้ไม่ได้อะ พวกเราเป็นฮีโร่นะประกาศให้โลกรู้ไปเลยสิว่าเราเป็นอุลตร้าแมน
นี่คืนทำแบบนั้นได้เดือดร้อนกันทั้งบ้านแน่
งั้นเหรอ
นายลองคิดดูสิ ขนาดข่าวทีวียังเรียกเราว่าสิ่งมีชีวิตยักษ์ ไม่พ้นโดนล่ามโซ่จับไปค้นคว้าทดลองแน่
ก็โวยกลับไปสิว่าที่เมืองอายากะพ้นภัยมาได้เพราะพวกเราช่วยปกป้องไว้
นายจะแน่ใจได้ยังไง ว่าที่โผล่มานั่นจะไม่ใช่ตัวสุดท้าย ถ้าเปิดเผยตัวเองพวกเราจะไม่มีสิทธิ์แพ้อีกเลยนะ
เรื่องนั้น
ต้องสู้ให้ชนะปีศาจยักษ์แบบนั้นไปเรื่อยๆ พวกเราจะแบกความรับผิดชอบขนาดนั้นไหวเหรอ
งี้แต่ว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ ผมผิดหวังในตัวพี่คัตสึจริงๆ
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวสิ แล้วนั่นนายจะไปไหนอะ
ไปไหนคือเรื่องของผม
นี่เลยครับคุณลูกค้าครับ
กลับมาแล้วครับ
นี่เลยครับ อันนี้คือสินค้าแนะนำของทางร้านเราประจำวันนี้ครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ล่าสุดของ
โอ้ทำบ้าอะไรของคุณพ่อขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
นะครับ
หัวร้อนหัวร้อน เฮ้ย
ทายสิคะว่าใคร
อาซาฮิ
ถูกต้องค่ะอ้าปากหน่อย
อ้าทำไม
เธอหน้าเธอหน้า นี่ค่ะอ้าม ยังโกรธอยู่ไหมพี่อีซา หนูไม่รู้หรอกว่าพี่คัตสึเขาพูดอะไร แต่ที่พูดน่ะ จะต้องพูดไปเพราะความเป็นห่วงพี่อีซาแน่ๆ
เรื่องนั้น ที่จริงก็รู้นะ Black King
นั่นอะไรคะ
อาซาฮิกลับบ้านไปก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่อีซา
นี่ครับ
อะไรอะ สิ่งมีชีวิตยักษ์
เดี๋ยวก่อนคุณลูกค้าแล้วเสื้อนี่เราว่าไงอ่ะ
พ่อรีบหนีเร็วเข้า
เดี๋ยวอะไรกันเล่าเขาอุตส่าห์กันจะขายเสื้อได้3 ตัว
ดูโน่นดู
รวดอ้าว นั่นเอ้ย
หนีเร็วเดี๋ยวเข้าครับ
มาแล้วล่ะเจ้าสิ่งมีชีวิตยักษ์
ต้องสู้ให้ชนะปีศาจยักษ์แบบนั้นไปเรื่อยๆพวกเราจะแบกความรับผิดชอบขนาดนั้นไหวเหรอ
พี่คัตสึ แต่ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ล่ะ
รอด้วยรอด้วย
แรงร่างตรงนี้เตะตาเกินไป ตรงนั้นก็แล้วกัน
พี่อีซา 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 อยู่ไหนพี่อีซา พี่อีซา
นี่อาซาฮิห้ามมาทางนี้เด็ดขาดนะ
มัวทำอะไรอยู่นะคุณพ่อสิ่งมีชีวิตยักษ์มันมาโน่นแล้วนะ
เฉพาะอันนี้ที่ไม่ได้นะเพราะนี่คือสมบัติของพ่อไง
ฮะเฮ้ย โถ่ ตัวแค่นี้ เดี๋ยวแปลเป็นอุลตร้าแมนได้ก็เรียบร้อย เฮ้ยดูไหน เฮ้ยเอื้อมไม่ถึงแฮะ
พี่อิซา
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ทำบ้าอะไรของเธออยู่เนอะไม่ต้องสนใจพี่รีบหนีไปคนเดียวไป
ไม่เอาถ้าพี่อิซาไม่ไปหนูก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น
อาซาฮิ เฮ้ย น่าเธอทำอะไรอ่ะ
คุณพ่อและอาซาฮิล่ะ
ไม่ได้อยู่กับอิซามิหรอกเหรอ เอางี้เดี๋ยวพ่อไปหาอาซาฮิเองส่วนลูกไปหาอิซามินะ
ตกลงครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ทำอะไรของเธออยู่เนี่ย
พี่อิซา อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยน่ากลัวมากแล้ว
เป็นแบบนี้ก็มีแต่ต้องแปลงร่างคนเดียวแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่แล้วนะรีบหนีไปอาซาฮิ
ไม่ค่ะ คุณแม่เคยพูดเอาไว้แบบนี้ไม่ใช่เหรอ สิ่งที่ทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าสองคนช่วยกันมันจะสำเร็จ พี่น้องต้องช่วยกัน พยายามไปด้วยกัน
อิซามิอาซาฮิจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ฮะ อาซาฮิ ฮะพี่คัตสึ
เป็นไงบ้างอิซามิ
พี่คัตสึดูอาซาฮิที
อะ
เฮ้ยทุกคน
คุณพ่อ
คุณพ่อ
อาซาฮิ
ไม่เป็นไรเราแค่สลบไป
เหรอ
คุณพ่อพาอาซาฮิด้วยพาไปหลบที่ปลอดภัยนะ
เข้าใจแล้ว เฮ้ แล้วพวกแกจะไปไหนอ่ะ
เหมือนที่อาซาฮิบอกไว้ พี่น้องต้องช่วยกัน พยายามไปด้วยกัน
พี่คัตสึ
ยอมให้เป็นสีพวกเรา
รูป Select Crystal
อุลตร้าแมนทาโร่
สวมร่างเป็นไฟเปลวไฟสีชาติ
อุลตร้าแมนบลูเฟล
Select Crystal
อุลตร้าแมนกิงกะ
สวมร่างเป็นน้ำทะเลสีคราม
อุลตร้าแมนรอซโซ่ อควา
เฮ้ย
แบบนี้หา
สู้กันแล้ว
สู้หน่อยแล้ว
เนี่ยจะสู้ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวฉันป้องกันฝ่ายของมันให้ ส่วนนายโจมตีมันนะ
โอเค เอานี่ไปกิน เฮ้ยบ้าชัดลองอีกที
ไม่ได้นะ ไฟปะทะไฟความเสียหายจะยิ่งลุกลามใหญ่
โอ้โหเอ้ยพังเละเทะหมดเลย
อิซามิจะมีความคิดอยู่มาแลกคริสตัลกันหน่อยสิ Select คริสตัล
อุลตร้าแมนพาโร
สวมร่างเป็นไฟเปลวไฟสีชาติ
อุลตร้าแมนรอซโซ่เฟร
Select Crystal
อุลตร้าแมนกิงกะ
สวมร่างเป็นน้ำทะเลสีคราม
อุลตร้าแมนบลูอควา
โอ้ยเจ็บมืออ๋อ
อิซามิไม่มีเวลาแล้วใช้ท่าของนายยกมันขึ้นฟ้าที
เข้าใจแล้วพี่คัตสึ เอานี่ไปอควาเจ็ตพลัส
Flame Sphere Shoot
Aqua Stream
ฉันว่าให้ฉันใช้ไฟถนัดมากกว่าแฮะ
นั่นสินะ
เย้ โอ้โหเท่มาก
สุดยอดม
ใจมากๆเลย
เก่งจริงๆเลย
แหม
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เยี่ยมเยี่ยม
ไปแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จากเหตุการณ์สิ่งมีชีวิตยักษ์ตัวใหม่โจมตีเมืองที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน มนุษย์ยักษ์ทั้งสองที่ปรากฏตัวเข้าช่วยเหลือปกป้องเมืองจนกลายเป็นหัวข้อพูดถึงกันไปทั่วอยู่ในขณะนี้ไม่ทราบว่าคุณไอเซนมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ผู้เผยแผ่ความรักและความดี ไอเซนมาโคโตะครับ ผมเองก็คิดว่าพวกเขาทั้งสองคือฮีโร่เหมือนกัน นั่นสินะ ถ้าจะให้ตั้งชื่อแล้วก็ ต้องมีความหมายของซุปเปอร์ยอดมนุษย์ อุลตร้าแมนครับ
อุลตร้าแมนเหรอคะ
ทำไมประธานของไอเซนเทคถึงรู้จักชื่อนั้นด้วย
ปรากฏตัวขึ้นมา
มีจังนะ พอได้เห็นหน้าลูกๆสองคนตอนหลับก็ลืมความเหนื่อยทั้งหมดไปเลยละ แล้วอูตันล่ะว่าไงจ๊ะ อันเนี้ยไดอารี่ที่คุณพ่อคุณแม่เขียนแลกกันอ่านไม่ใช่เหรอคะ
อันนั้นคือสมบัติของพ่อกับแม่นะ
เดี๋ยวสิขอดูอ่านต่ออีกนิด
ไม่ได้เอาคืนมาเลยเอามานี่ นั่นของแม่เขา
นี่มัน คริสตัลของพวกเรานี่
แต่ว่าทำไมล่ะ
アルバムをふとめくればよく日に焼けた笑顔が並んでる。永遠に続きそうなくらい当たり前にそばにいてくれたね。くじけそうでも前向けるのは絶え間のない絆感じてるから。胸の奥秘めたままためらった言葉はありがとう。永遠なんてないから伝えなくちゃ。あの夕日が沈む前
รูปคริสตัลนาวิ จากนี้เราจะวิจัยพลังของรูปคริสตัลกันพี่คัตสึ
แล้วคริสตัลวันนี้ก็คือนี่
อุลตร้าแมนกิงกะ
อุลตร้าแมนกิงกะที่มาจากโลกอนาคตมีท่าต่างๆมากมายสำหรับใช้ต่อสู้ เมื่อใช้กิงกะคริสตัล ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นร่างอควาได้แบบนี้ด้วย ตอนต่อไปก็ ติดตามชมด้วยนะ
คุณแม่อาจจะรู้อะไรเกี่ยวกับอุลตร้าแมนก็ได้ แล้วคำใบ้ไขปริศนาก็คือ
แย่แล้วพี่คัตสึสัตว์ประหลาดมันมาอีกแล้ว
ว่าไงนะเดี๋ยวสินี่คือ อาวุธใหม่ของพวกเราเหรอ อุลตร้าแมนรูปตอนต่อไป
ขอต้อนรับสู่ไอเซนเทค ยอมให้เป็นสีพวกเรารูป
大きくなれそうな気がする。目覚めの時。俺の名はオメガ。
カツ兄、今日も楽しかったね。
ああ、チャンネル登録をしてくれた君たちには俺たちからお知らせが届くぞ。
超便利だな。みんなよろしくね。